สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับมาครับทุกคนผมหายไปหลายวันเลยนะครับเนื่องด้วยจากว่าเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยขึ้นมานะครับทำให้ผมไม่สามารถเข้ามาในห้องนี้เพื่อทำคลิปวิดีโอได้ซึ่งอุปกรณ์ผมอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลยทุกคนเพราะว่าน้องแมวผมเนี่ยที่คลอดลูกมาใหม่ดุมากกัดหูผมนะครับเย็บไปสามเข็มสามเข็มด้วยกันรวมเฉพาะขาผมเนี่ยรวมๆแล้วนับสิบแผลนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ทำให้ผมไม่สามารถเข้าห้องนี้ได้นะครับและตอนนี้คือยึดบ้านคืนได้แล้วนะครับโดยการล่อน้องแมวเข้าไปอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็ปิดประตูขังไว้พร้อมกับลูกน้อยเขาเลยเตรียมอาหารไว้พร้อมเสร็จสรรพละให้เขาดูแลลูกกันไปในนั้นเองอยู่กันแบบสันโดษกันไปนะครับเรามีหน้าที่เอาอาหารเข้าไปให้พอละนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องตามนั้นแล้วนะครับก็มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้นะครับสำหรับคู่ของชาโดสิงห์มาวิน versus กับโมฮัมเหม็ดเซียซาลานี่ฮะทุกคนที่คู่นี้ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฉยๆนะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่พอไปดูประวัติของเซียซาลานี่มาเท่านั้นแหละโอ้โหน่าดูขึ้นมาทันทีเพราะว่าเขาไม่เคยแพ้ใครมาก่อนและที่สำคัญคือเขาปราบนักชกคนไทยมาแล้วหลายคนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิชัยอวตารสถานฟ้านะครับปราบน็อกปราบหลับปราบต่อยแบบล่วงมาแล้วแทบจะทุกคนครับนี่คือความเจ๋งความเฟี้ยวของเซียซาลานี่ครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้นะครับและรอบนี้มาเจอกับชาโดสิงห์มาวินอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าชาโดเนี่ยเป็นนักชกที่ครบเครื่องนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายแข้งขวาเนี่ยหนักและรุนแรงมากพิษสงแข้งของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตะวันฉายอยู่นะครับในบางจุดในการเตะออกไปแม้จะไม่ได้นิ่งเท่ากับตะวันฉายแต่แข้งเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองกับตะวันฉายแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อยในเวทเดียวกับที่ตะวันฉายเป็นแชมป์ด้วยนะครับนั่นก็คือรุ่นเฟเธอร์เวทนั่นเองนะครับคือน่าสนใจมากนะครับว่าชาโดจะผ่านเซียซาลานี่ได้ไหมเราไปเริ่มกันดีกว่าก่อนที่จะเริ่มนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง ohmalone ด้วยนะครับเราจะ road to สามหมื่น sub ไปด้วยกันนะฮะทุกคนถ้าหากว่ากดแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าชาโดตอนนี้อายุอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปีครับกับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนนะครับเซียซาลานี่ครับเป็นนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายแมนนิซาตูเนี่ยฮะตอนนี้อายุอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นกับส่วนสูงที่ทางรายการเนี่ยบอกไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนแต่พอโอมไปเปรียบเทียบส่วนสูงกับสิทธิชัยเอ่ยกับสถานฟ้าเอ่ยนะครับหรือรวมถึงอวตารเนี่ยสูงกว่ากันไม่มากนะครับไล่เลี่ยกันมากผมก็เลยคาดว่าน่าจะราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนครับสำหรับส่วนสูงของเซียซาลานี่นะครับเอาที่แบบว่าเป๊ะๆเนี่ยผมอาจจะดูด้วยสายตาไม่ได้เป๊ะแบบไม้บรรทัดขนาดนั้นพอมาเจอกับชาโด นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจเหมือนกันเพราะว่าชาโด้เนี่ยก็เจอมวยหมัดหนักๆจ๋าๆเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเซียซาลานี่เนี่ยเป็นนักชกอีกหนึ่งคนที่ออกหมัดได้ดีด้วยแล้วก็เป็นนักชกที่ยืนนะครับเป็นมวยยืนไม่ได้บู๊ fighter แต่ยืนด้วยมันสมองยืนด้วยสมองมวยจังหวะชั้นเชิงเรียกได้ว่าหาจังหวะต่อยแม่นๆคมๆไม่ดีจริงก็ไม่ออกอาวุธนะครับก็เป็นนักมนักชกอีกหนึ่งคนที่ออกอาวุธด้วยความแม่นยำและความเป๊ะประหยัดอาวุธนั่นเองถ้าไม่เป๊ะจริงไม่ใช่จริงก็ไม่ออกอาวุธครับต่อยเนียนต่อยคลิปอยู่นะครับอันนี้คือจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชาโดต้องเผชิญครับเพราะว่าถ้าชาโดเจอนักชกสายบู๊เดินบทเดินขยี้เขาเนี่ยเขาชอบอยู่ละเพราะว่าเขาหาจังหวะวางแข้งสวยๆได้เรื่อยๆอยู่แล้วนี่คือความเจ๋งของชาโดครับแต่พอมาเจอมวยฝีมือด้วยกันเองเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันว่าชาโดจะใช้ความสดบทได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าชาโดเนี่ยขี่น้ำหนักแล้วก็ขี่ทางฝั่งของส่วนสูงเนี่ยในระดับหนึ่งเลยผมมั่นใจว่าวันที่ไปต่อยจริงๆแล้วปล่อย weight ลอยๆไปเนี่ยชาโดอาจจะได้ weight ได้เปรียบกว่าเซียซาลานี่อยู่นิดนึงนะครับด้วยรูปร่างร่างกายที่ค่อนข้างดีของชาโดไม่น่าจะมีเรื่องการทำน้ำหนักกับเรื่องน้ำพอไปเจอกันปุ๊บนะครับวิเคราะห์ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะผมคาดว่าชาโดเนี่ยได้เปรียบด้านวงนอกนะครับโดยเฉพาะการวางแข้งสวยๆเนี่ยแข้งชาโดได้เปรียบกว่าอยู่ละเป็นอาวุธหากินของเขาเตะเข้าไปที่ท่อนแขนนะครับแน่นอนนะครับว่าเตะเข้าไปที่ท่อนแขนเนี่ยยังไงยังไงกรรมการก็ต้องกดคะแนนให้ครับเพราะว่าไม่ว่าจะตั้งแขนรับยังไงก็ตามเป็น damage ที่แรงนะครับแล้วก็โดนไปบ่อยๆเนี่ยมียุบมีช็อตได้นะเพราะฉะนั้นชาโดเนี่ยอัดแขนเซียซาลานี่หนักๆก็น่าคิดเหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเซียซาลานี่เนี่ยมีจุดดีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เขาไม่ว่าจะเตะซ้ายเนี่ยเขาก็จะหมุนซ้ายตามครับทำให้ลูกเตะเนี่ยเบาลงแล้วก็พอหมุนมาอีกหนึ่งจังหวะเนี่ยเขาก็จะหาจังหวะจิ้มต่อยเข้าไปครับเพื่อที่จะเรียกคะแนนจากหมัดและทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีอาการมึนอาการยุบช็อตให้เห็นนี่คือจุดเด่นของเซียซาลานี่ครับที่อาจจะมาแก้ทางแข้งหนักของชาโดได้เหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับว่าชาโดก็เป็นนักชกอีกหนึ่งคนที่เตะได้หนักและเร็วด้วยนะครับไม่รู้ว่าทีต่อทีที่เจอกันเนี่ยใครจะเหนือชั้นกว่าครับแต่ถ้ามาดูภาพรวมหมัดไปที่เซียซาลานี่ฮะวงในแน่นอนนะครับว่านักมวยไทยไล่แขนเก่งอยู่แล้วเข้าออกรวดเร็วศอกดีซึ่งชาโดก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หักศอกได้แม่นและเก่งเหมือนกันและก็คมรวมถึงการมีจังหวะจิ้มหมัดขวาตรงแรงๆนะครับอันนี้ก็อาจจะพอเกลือจิ้มเกลือกับเซียซาลานี่ไปได้นะครับแต่ถ้าหมัดชุดออกแม่นๆขวาหนักๆเนี่ยไปทางเซียซาลานี่อยู่แล้วครับทุกคนและแน่นอนนะครับว่าปะทะกันสามยกแบบนี้ชาโดต้องเครื่องติดแบบเร็วมากแล้วก็ต้องร้อนเร็วด้วยน่าจะต้องเป็นฝ่ายเดินบุกครับถ้าชาโดไม่บุกและรอตั้งรับจังหวะสองกับเซียซาลานี่เนี่ยผมยังคิดว่าเสียเปรียบเขาอยู่นะครับต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้เซียซาลานี่เนี่ยได้คิดได้มีเวลาในการคิดในการตอบโต้ ต้องอัดหนักอัดหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆบดไปเรื่อยๆคล้ายๆกับ snowball ครับยิ่งบอลกลิ้งได้หนักได้เร็วได้แรงเท่าไหร่เนี่ยลูกมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นครับชาโด้ต้องใช้วิธีนั้นแล้วต้องบดไปแล้วต้องทำให้ได้ด้วยแต่ถ้าบดแล้วโดนสวนโดนโต้โดนสวนโดนโต้ก็อาจจะแพ้กับเซียซารานี่ได้ครับแต่เซียซารานี่เนี่ยยังมีลูกทีเด็ดทีขาดที่อาจจะยังหนักไม่พอแต่ก็มีโอกาสที่จะทำให้ชาโด้เนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบากได้เหมือนกันครับก็รอดูนะครับว่าชาโด้เนี่ยกาจะหลุดจะหลวมไหมแล้วจะเตะหลุดบ่อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเซียซารานี่เนี่ยเป็นมวยที่ชั้นเชิงดีฝีมือดีสายตาดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้น ชาโดพลาดไม่ได้ครับถ้าคู่นี้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าชาโดบดแล้วทำได้เป็น snowball ได้ดีชาโดมีโอกาสเอาชนะครับผมคาดว่าอยู่ที่ราวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ชาโดครับ สี่สิบ อยู่ที่เซียซารานี่ฮะแต่ถ้าว่าเดินไปโดนเดินไปโดนตลอดนะครับเซียซารานี่ก็อาจจะมีโอกาสเอาชนะไปได้เหมือนกันและไฟต์นี้นะครับผมคิดว่าถ้าชาโดชนะได้แบบสดสวยงดงามนะครับก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากบิ๊กบอสชาตรีอีกก็เป็นได้ครับแต่ไม่รู้จะมาในรูปแบบไหนก็รอดูกันต่อไปครับสำหรับชาโดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเสียงเชียร์จากแฟนมวยเนี่ยเยอะแล้วก็ล้นหลามอยู่แล้วและที่สำคัญที่สุดนะครับชาโดเคยเอาชนะจิมมี่วีโนมาแล้วนะครับแล้วก็เอาชนะเอริกเฮเออร์ไปได้แบบดุเดือดมากเพราะฉะนั้นผมเลยมั่นใจว่าผ่านจิมมี่วีโนมาได้เนี่ยน่าจะผ่านเซียซารานี่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าจิมมี่นี่ส่วนสูงเยอะกว่าหมัดดีกว่าเข้าออกเป็นระบบระเบียบกว่าแล้วก็สมองมวยจังหวะชั้นเชิงเนี่ยแทบจะเหนือกว่าชาโดทุกประการครับแต่ชาโดก็ยังใช้ความสดบทมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเซียซารานี่ไม่น่าจะแตกต่างจากจิมมี่วีโนนักนะครับเพราะโดนชาโดบทหนักๆยกสองยกสามเนี่ยน่าจะยุบน่าจะช็อตนะครับเพราะว่าเซียซารานี่เองเนี่ยไม่ได้แข็งและไม่ได้ถึกอึดขนาดนั้นนะครับที่จะโดนรับเยอะๆได้ผมมั่นใจว่าลูกหนักลูกแรงของชาโดนี่แหละที่จะทำให้ชาโดพิชิตชัยไปได้ครับและที่สำคัญคือหัวใจต้องใหญ่ด้วยนะครับนะคู่นี้มองว่าชาโดเข้าวินครับเดี๋ยวไปต่อกันอีกคู่หนึ่งเลยอย่างเสือคิมสจโต้งปลาจีนครับรอบนี้เจอกับนักชกสูงยาวเข่าดีอย่างโอติสแว็กฮอนครับนะฮะซึ่งแว็กฮอนเนี่ยมาจากสหราชอาณาจักรอย่างอังกฤษเนี่ยเมืองน้ำหอมผู้ดีจากอังกฤษเหมือนกับคนที่เพิ่งแพ้ซุปเปอร์เล็กไปล่าสุดอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับแล้วเสือคิมเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักชกที่เลยจุด peak ของชีวิตอาชีพนักมวยมาแล้วนะครับกับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับอายุอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปีครับเรียกได้ว่าประสบการณ์ชีวิตบนทั้งผืนผ้าใบเองรวมถึงชีวิตเขาเนี่ยผ่านมาแล้วมากมายทุกรูปแบบนะครับเรียกว่าเป็นนักสู้ตัวจริงทั้งในชีวิตจริงและบนสังเวียนเลย นะครับแล้วก็เป็นนักชกที่มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากเพราะว่าต่อยได้ถูกตลาดต่อยได้สนุกนะครับไม่ว่าจะแพ้ชนะหรือน็อกอะไรก็ตามเนี่ยต่อยกับใครก็มันนะครับสำหรับเสือคิมเนาะล่าสุดมาเจอกับแว็กฮอนครับสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนด้วยกันมากกว่าเสือคิมถึงห้าเซนนะครับอายุอยู่เพียงแค่ยี่สิบสองปีแน่นอนว่าสดกว่าเสือคิมทุกประการครับซ้อมอยู่ที่ค่ายไทเกอร์มวยไทยซึ่งค่ายนี้ส่งออกนักมวยแนวหน้าระดับโลกมาแบบเยอะมากนะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับเสือคิมเหมือนกันว่าจะรับมือแว็กฮอนในไฟนี้ยังไงเพราะว่าล่าสุดคือเอาชนะน็อกกล้องไก่มานะครับที่เป็นมวยหมัดหนักเตะหนักธรรมชาตินะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ทุกไฟท์ของเสือคิมเนี่ยมีทั้งแพ้สลับกับชนะนะครับและทุกไฟท์ที่เขาชนะหรือแพ้เนี่ยน็อกหมดนะครับไม่ว่าตัวเองน็อกแล้วก็น็อกคู่ต่อสู้นะครับล่าสุดคือชนะเดนิสมานะครับแล้วก็แพ้บาริโกนะครับแล้วก็เคยเอาชนะซามานอาซูรี่มาได้นะครับส่วนแว็กฮอนเนี่ยเราเห็นเพียงแค่ไฟท์เดียวเท่านั้นจากลูก reverse ศอกกลับของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาครับสำหรับแว็กฮอนแล้วก็เป็นนักชกที่ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับโดนต่อยร่วงต่อยนับได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเสือคิมเนี่ยก็มีรูต่อยแว็กฮอนร่วงและหลับได้เหมือนกันเพราะหมัดเสือคิมโดยเฉพาะหมัดซ้ายเนี่ยแว็กฮอนประมาทไม่ได้ทุกยกทุกประการครับเพราะว่าถ้าเสือคิมยืนตั้งหลักซดได้ดีๆเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าชั้นเชิงมวยเนี่ยอาจจะยังแพ้เสือคิมอยู่นะครับแต่ก็ต้องอยู่อยู่ที่ว่าเสือคิมเนี่ยการ์ดเขาจะหลุดจะรอดไปขนาดไหนเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเสือคิมเนี่ยเป็นนักชกที่ต่อยและหน้าลอยแขนชอบลงต่ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดการสับศอกหรือการต่อยเนี่ยแขนอยู่ต่ำกว่าหน้าตลอดนะครับโดนอาวุธคู่ต่อสู้จังๆทุกลูกทุกดอกเหมือนกันนะครับถ้าจริงๆแล้วการป้องกันตัวเสือคิมดีนะผมบอกเลยว่าเสือคิมจะกลายเป็นยอดมวยที่ดังมากในรายการวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเหลาการป้องกันตัวมาแบบกริปแบบเนียนสะอาดตาเลยนะผมกล้าพูดได้เลยว่าเสือคิมเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวชกอันตรายที่ใครหลายๆคนสู้เขายากครับเขามีข้อเสียเรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆครับคือหน้าลอยลอยจริงๆนะครับแล้วลอยทุกยกด้วยไม่ว่าจะออกอาวุธอะไรก็ตามหน้าพี่แกลอยตลอดเนี่ยนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทางทีมงานทางค่ายแว็กฮอนเห็นแล้วว่าเฮ้ยคู่ต่อสู้นายเนี่ยมีการหลุดการหลวมให้เห็นบ่อยๆนะหาจังหวะหารูต่อยดีๆหาจังหวะสับศอกดีๆหรือศอกกลับดีๆมีโอกาสเอาชนะไปได้แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะแล้วก็นักชกหลายๆคนเนี่ยก็หาวิธีรูปแบบนี้แหละเอาชนะเสือคิมไปได้นั่นเลยครับเพราะฉะนั้นค่าย พี เค ณ ปัจจุบันน่าจะต้องกำชับเสือคิมเป็นอย่างดีว่าการ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตกนะแบบการ์ดตกโดนนวมตกหัวการ์ดตกโดนนวมตกหัวผมว่าน่าจะโดนแบบนี้บ่อยอยู่ในการฝึกซ้อมนะครับและมั่นใจว่าหายไปนานเสือคิมกลับมาในรอบนี้น่าจะการ์ดแข็งขึ้นเหนียวแน่นขึ้นนะครับถ้าต่อยกันในเกมที่เสือคิมเป็นเกมตั้งรับนะครับไม่เน้นเดินบุกเดินบูนะครับเน้นตั้งรับต่อยเตะคมๆเนียนๆไป นะครับผมมองว่าเสือคิมมีโอกาสเข้าวินสูงมากอาจจะไม่ชนะเนาะแต่ก็มีโอกาสชนะแบบครบยกแล้วก็ชนะคะแนนในท้ายที่สุดนะครับแต่ถ้าว่าเสือคิมเดินบู๊เดินขยี้กับแว็กฮอนเลยนะฮะเรียกได้ว่าแบบปะชดาเปิดหน้าแลกกันเลยเนี่ยอาจจะแพ้ฝรั่งตัวนี้ครับเนื่องด้วยจากว่าแว็กฮอนเนี่ยเขาเป็นมวยที่กระโดดเข้าออกเร็วอยู่มี footwork มาเสริมนะครับหยงหยงเหยงเหยงเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันครับเพราะว่าเขาจะคล้ายๆกับเคียมรันนะแต่อาจจะไม่สุดเหมือนเคียมรันไม่สุดเหมือนซิงกิตแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยเรียกได้ว่าจะทำให้เสือคิมเนี่ยรับมือกับเรื่องตรงนี้ลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็แว็กฮอนเนี่ยช่วงชกยาวกันด้วยครับตรงนี้ต้องใช้แข้งมาเสริมมาช่วยเนี่ยเพราะงั้นเสือคิมเนี่ยเป็นนักชกที่เตะดีในระดับหนึ่งเลยอย่าลืมแข้งนะครับถ้าแลกหมัดกับศอกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะแพ้ฝรั่งได้นะครับแต่ถ้ามีแข้งวางสวยๆเตะสวยๆถีบสกัดไปเรื่อยๆเน้นแบบตีหัวเข้าบ้านหล่อๆคมๆไปทีต่อทีทีต่อทีอย่าฟังเสียงยั่วยุของกรรมการมากนักเพราะว่ารายการวันเนี่ยกรรมการยังไงยังไงถ้าไม่ต่อยไม่ออกอาวุธกันมากเนี่ยเขาจะสับมือให้ออกอาวุธสับมือให้มันดุเดือดขึ้นไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้นักมวยไทยเนี่ยพลาดน็อกพลาดนับมาแล้วแบบนับครั้งไม่ถ้วนนะครับเพราะว่าแบบพยายามจะเล่นเกมพยายามจะได้โบนัสถ้าเสือคิมมันนิ่งพอกริปพอสมาธิบนเวทีเยอะพอไม่เน้นโบนัสไม่เน้นแบบโอ้โหต้องเอาตรงจนจนหลับจนน็อกอ่ะผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงที่เขาจะมีโอกาสชนะครับต่อยด้วยประสบการณ์ต่อยด้วยฝีมือต่อยด้วยสติต่อยด้วยสมาธิไม่พลาดไม่หลุดไม่หลวมเสือคิมมีโอกาสเข้าวินสูงมากนะแต่ถ้าว่าแบบเดินยำเดินแลกเดินยำเดินแลกไปเลยเนี่ยเรียกได้ว่าแบบทีต่อทีฟันต่อฟันโดนต่อโดนแขนต่อแขนฉับต่อฉับเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไม่รอดแว็กฮอนนะครับเพราะน้องคนนี้ลงมาแล้วลุกขึ้นได้แน่นอนนะครับว่าถ้าไม่หลับไปเลยนะครับแล้วลุกขึ้นมาสวนเสือคิมได้ต่อเนี่ยโอ้โหอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับเรียกได้ว่าแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะนะครับพูดกันแบบนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเสือคิมเดินเสือคิมมีโอกาสแพ้ครับแต่ถ้าเสือคิมตั้งรับสวยๆเสือคิมมีโอกาสชนะครับคู่นี้ถ้าให้โอมเลือกมาหนึ่งคนโอมมองว่าน้องแว็กฮอนน่าจะมีโอกาสเอาชนะและปิดเกมเสือคิมไปได้มากกว่าครับห่างกันไม่มากอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนะครับแต่ผมขอลงเสียงให้แว็กฮอนละกันก็รอดูบนเวทีครับแต่ถามว่าผมเชียร์ใครผมเชียร์เสือคิมแน่นอนครับทุกคนแล้วก็ขอเชียร์ชาโด้ครับสิงห์มาวินว่าน่าจะมีโอกาสเอาชนะคู่ต่อสู้อย่างโมฮัมเหม็ดไปได้นะครับก็รอดูครับว่าโอมอาจจะวิเคราะห์ผิดหรือถูกก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นทุกคนอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวโอมจะเอาลงให้เร็วที่สุดเลยนะครับขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่หายไป แล้วก็ไม่ได้ดูคู่ของโอ้โหโจชัวด้วยเสียดายมากจริงๆเพราะไม่สามารถเข้ามานั่งดูในห้องได้เนี่ยทุกคนเครียดมากเลยนะครับช่วงสองสามวันก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคนที่คอมเมนต์และตอบผมตลอดเลยผมดีใจมากว่าทุกคนเป็นห่วงเราขอบคุณมากครับผมจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้พูดผิดไปแต่ประการใดให้ข้อมูลอะไรผิดไปสามารถคอมเมนต์พูดคุยตักเตือนบอกโอมได้เต็มที่เลยนะครับจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะสำหรับวันนี้โอมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ